ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ <coughs> ยกเลิกแอปที่กินสตังค์เรานะครับ หรือว่ากินเงินเราในตัว iPad นะครับ หรือว่าถ้าท่านใดนะครับจะใช้ iPhone อยู่ก็ดูเทียบเคียงได้นะครับ ผมคิดว่าผมก็ไม่เคยใช้ iPhone นะ แต่ว่าผมคิดว่าก็เหมือนกันนะครับสำหรับวิธีการนะครับ <coughs> ท่านใดนะครับที่จะยกเลิก แอปนะครับที่กินเงินเรากินเงินรายเดือนเราหรือว่าหักเงินเราอยู่นะครับ วันนี้มีวิธีนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ คุณจะเห็นนะรูปฟันเฟืองนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ setting นะครับ ให้คุณแตะเข้าไปเลย <coughs> แตะเข้ามาเสร็จนะครับ คุณจะเห็นที่เป็นชื่อโปรไฟล์เรานะครับ ที่เป็นรูปแล้วก็ชื่อโปรไฟล์เรานะครับ มุมซ้ายบนนะครับ ถ้ากรณีเป็น iPad นะครับ คุณแตะเข้ามาเสร็จนะครับ คุณจะเข้าสู่หน้าตัว Apple ID นะครับ มันจะมีชื่อนามสกุลคุณนะครับ กรณีคุณใส่ไว้หรือว่ารูปภาพคุณนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลรหัสผ่านความปลอดภัย คุณสามารถมาเปลี่ยนในตัวหน้านี้ได้หมดนะครับ ไหนๆก็อธิบายก็จะอธิบาย แถมด้วยกันนะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกการสมัครสมาชิกนะครับ หรือว่ายกเลิกแอปที่กินเงินเรานะครับ หักเงินไปรายเดือนเรานะครับ ให้คุณมาแตะที่คำว่าการสมัครสมาชิก แล้วก็รอสักครู่นะครับ พอแตะเสร็จนะครับ คุณจะเห็นรายชื่อนะครับ ตัวแอปต่างๆนะครับ ที่กินเงินนะครับ อาจจะตัดบัตรคุณหรือว่า มันหัก ด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่เอาง่ายๆคือคุณเสียเงินกับแอปพวกนี้ คุณไม่อยากใช้แล้ว คุณจะยกเลิกนะครับ คุณจะเห็นรายชื่อแอปต่างๆเลยนะครับ ของผมจะมีทั้ง Apple Arcade Apple TV นะครับ แต่ Warcraft นี่ผมสมัครไปหลายปีไว้นะครับ เอาเนี้ยคุณจะเห็นรายชื่อนะแอปต่างๆนะครับ สมมุตินะคุณจะอยากจะยกเลิกตัว Apple TV นะครับ คุณแตะเลยนะครับ แตะเสร็จนะครับ คุณจะเห็น เข้าสู่หน้ารายละเอียดนะครับ เขาจะมีให้อัปเดตวิธีการชำระเงิน กรณีคุณอยากจะอัปเดตวิธีการชำระเงินก็คือ ต่ออายุการสมัครเป็นสมาชิกนะครับ คุณก็แตะที่อัปเดตวิธีการชำระเงินนะครับ พออัปเดตอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะหักเงินคุณ แต่ในที่นี้เราไม่ได้มาอัปเดต เราจะมายกเลิกนะครับ ให้คุณดูที่ด้านล่างสุดเลยนะครับ ยกเลิกการสมัครรับแตะเลยนะครับ เราจะยกเลิก แล้วก็รอสักครู่นะครับ เขาจะมีข้อความขึ้นมานะครับ ยืนยันการยกเลิกการสมัครรับของคุณจะสิ้นสุดในทันทีนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราไม่เอาแล้ว เราไม่สมัครแล้วนะครับ ยืนยัน แล้วก็รอสักครู่นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการยกเลิกการสมัครสมาชิก หรือว่าสมัคร ยกเลิกแอปต่างๆ ที่หักเงินรายเดือนเรานะครับก็นี้ ไม่ได้มีแอปเดียวที่คุณอยากยกเลิกนะครับ คุณอยากจะ ไปยกเลิกแอปอื่นด้วย คุณก็มาแตะที่มุมด้านบนที่คำว่าสมัครรับ เขาจะย้อนไปสู่หน้ารายชื่อแอปต่างๆ ที่หักเงินรายเดือนคุณนะครับ แล้วคุณก็ทำตามวิธีที่ผมสอนเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกการสมัครรับสมาชิก จากตัว Apple นะครับ ในที่นี้ของผมเป็น iPad นะครับ แต่คิดว่า iPhone ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ครับยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ